เย็นชา คำที่เธอพูดจาฟ้องว่าเธอกำลังเปลี่ยนไป ทุกทุกอย่างมันเป็นเหมือนรา ร้าย ที่จะต้องเผชิญจากนี้ บอกได้ไหม ฉันมีเวลาที่เหลือสักเท่าไหร ที่จะแก้ไข ไม่ให้เธอ ต้องเดินจากฉันไป จะมีทางไหน ที่พอจะทำ เธอนั้นเปลี่ยนไป จะยอมและทำทุกอย่าง แค่เพียงขอให้เธอและฉัน เป็นเหมือนเดิม <laughs> ตลก ทาได้จักกุแลอะไรชอบปิ่นตุด ทาแต่จักกุแล ใช้แล้วก็ติดอ่ะมันหอมดีไง มันก็เลยดูช่วยกระตุ้นในการอาบน้ำได้ไอผลิตภัณฑ์พวกนี้ ก็ ฟ้องว่าใจเธอนั้นยังชาคำที่เธอพูดจาฟ้องว่าเธอกำลัง บางอาการบอกฉัน ตลกแล้วดึงอะ <laughs> รอกินข้าวอะดิ มันจะมายังวะกะเพราข้าวคลุกดีกว่า สักสองชาม <laughs> ทุกอย่าง ทำไมต้องดึงหน้าขึ้นด้วย ไม่รู้ ต้องดึงมาน่ะไม่ชอบตกต่ำไง ชีวิตต้องขึ้น <laughs> ชีวิตต้องขึ้นยกแก้มขึ้นด้วย ต้องยกแก้มขึ้นแบบนั้น ยกแบบนั้นด้วย แค่นี้เองอะ <laughs> แต่ว่ามันยุ่งยากมากแก้มอะ ขึ้นยากมากกว่าแก้ม ต้องแบบนั้นถึงจะเหมือนตอนเด็กไว้ต้องเอาช่วงนี้ ออก ครึ่งครึ่งอะนะ เอาช่วงนี้ออก ครึ่งครึ่ง